สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ คลิปนี้เรามาดูรุ่นใหญ่กันนะคะ รุ่นใหญ่ของไหทองคำนะคะ พี่ใหญ่เลยนะคะ แต่อายุไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าเป็นพี่ใหญ่ที่พาทีมของไหทองคำปังปังรุ่งรุ่งมากเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นพี่ใหญ่ที่ทุกคนรู้จักนะคะ สาวอินดี้นะคะ ราชินีเพลงอินดี้นะคะ พี่ลำไยไหทองคำนั่นเองนะคะ ความสวยความแซ่บความเก่ง ความน่ารัก คือจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะสำหรับสาวคนนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าไม่มีใครไม่รู้จักสาวคนนี้นะคะลำไยไหทองคำนะคะ ดังทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศเลยนะคะ เพราะว่าความสามารถพิเศษนะคะ แล้วก็เพลงที่มียอดวิวเยอะนะคะก็คือผู้สาวขาเลาะนะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับน้องลำไยนะคะ วันนี้น้องก็มาแสดงที่บ่อวินนะคะ แล้วก็ทำวิกแตกอีกแล้วนะคะ เหมือนกับน้องยูกิเลยนะคะ ซึ่งพี่ลำไยเองเป็นพี่สาวที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เวลาที่ไปแสดงคู่กับน้องยูกิก็คือจะดูแล take care น้องเป็นอย่างดีเลยนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าเธอเก่งแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ไม่มีใครไม่หลงรักเธอนะคะ เราไปชมความเก่งและก็ความสามารถของลำไยไหทองคำกันเลยค่ะ
เอาไหมคนรอสักเอาบ่มักบ่เอาไหมอะเอาเปล่าผิวขาวขาวสมเอาหวานพวกกันหัวโอโซสาวเห็นแต่ละยังลาอ่อนเห็นก็สิขอดมเบิ่งก่อนเวลาแท้แล้วสิขอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้งามว่าเรามีแฟนเราไปนี่เราไปเรามีแฟนเราไปนี่เราไปเรามีแฟนเราไปเอาไหมคนรอสักเอาได้เอาบ่ละนะเอามาเนาะมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไปโยกพี่จะพาไปขึ้นรถแต่อะไรไปอะไรไปอะไรไปก็ถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกแล้วพี่ไปบางกอกเด้อไปนับพี่บ่ละน้องไปนับพี่บ่ละน้องพี่ก็ได้สมองพี่จะพาไปเที่ยวน้องคนเดียวบ้านไปใส่ก็ได้ไปไหนเมื่อไหร่ก็ได้แน่นอนนะพี่นวลนะพี่นวลที่หัวสัญญาหักจริงแท้ที่หัวสัญญาหักจริงแท้หักจริงแท้
หน้าตาดีไม่มีผัวคืนนี้ส่งเสียงหน่อย ไปสักคน
ส่งให้ผู้ชายอนายอะไรไป เอาได้มานะ ผู้บ่าวเมียเพลอบ่เอาเด้อ สิน้องใจเมียเศร้าเด้ออย่าทำมันสิเป็นเวรกรรม คนสิบ่เมียทา หล่อสำไหนน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกอายมีภรรยาเลยสู่ผัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไปให้เป็นเฝ้าสร้างตานอนอายไปนา เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้ออายเออ ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับหล่อหล่อน้องละว่ามันละเธออย่ามาความสอนมันละบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีปาเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ย บ่เอาไปปาเมียมา ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับหล่อหล่อน้องละว่ามันละเธออย่ามาคำสอนมันละบ่ได้อายเอ้ยอยากได้อีหลีปาเมียพี่มาเลยสิทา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 ละอายเอ้ย บ่เอาไปปาเมียมา พี่จ๋าอย่าหาทำจังสิ พี่จ๋าอย่าหาทำจังสิ หักอีหลีบ่มีคำว่าแค่ป่าเมียมาก็ยิ้มเมียเขาอาย ใจแก่ แม่นบ่ดอก กล้าเฮ็ดบ่ละคำมาขอ ถ้าอายมีใจให้ทำมาตาม ป่าเมียมาเลยอย่ารอสักเอาป่าเมียมา โลดเด้อเด้ออายเออ
สวยมาก
ขอบคุณค่ะหมายถึงแนนใช่ไหม ใช่แล้ว ขอบคุณค่ะ ไอ้เต้าคนบาปทั้งหลาย ของดังแหง วังวังครับ หาแม่ห้างน้อยเนาะคุณพี่เนาะ
โอเค
แม่ห้างน้อยบอกโอเค โอเคตามลำดับคิวเนาะว่าหันขอหยังกอบห้อยใจบังไฟแสน
ครับผม
ครับ ครับไหนคนไหนป๋ามาแล้ว คนไหน นี่บอกป๋ามาแล้วบอก อ๋อ
บาผัวมาแล้ววะ
คือป๋าไงเลย
ว้าย
กับห้อยใจบังไฟแสนโอเคครับ
ครับผม
มัดจำ20 บาทคันลองจบเราอีกได้อีกจักบาทคุณพี่
500
ให้อีกได้20 บาทบอก มาจำเครื่องก็เครื่องมาคิวงานด้วยเนี่ย
โอ้ยบัตรจำพร้อมนะขอเพียงนะ
นี่ ฉลาดแห้งยันห้องก็ลองจบ
เออ
มาจำก็20 บาทคันลองจบก็เอาอีก20
เออ
บาทเนี่ยแล้ว
เออสุดๆเลย
โอเค ทำไมผอมจังไม่กินข้าว
เอา ห่วยท่านแน่มาทางข่อยห่วยบ่มันกินไรพูดบ่ค่อยนี่
อ้าวหอยใจต้องไปแสนนะคะด้านล่างขอมาขอเอา20 บาทก่อน
สวยเก่งครบจบจริงๆเลยนะคะลำไยไหทองคำนะคะ เธอเป็นผู้หญิงที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณคลิปดีๆจากอาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ